รู้เรื่องไหมอ่ะ
เสียงดังมากคือ
พูดดังๆเลย
โอเค
โอเคครับผม
ครับ
ไม่รู้ก็ไม่จำ
พูดดังๆ
ก็ฝั่งนี้
ดังๆครับ
แค่นี้ใช่ปะ เอาหรือเปล่าเซตนั้นอ่ะ เอาด้วยเซตไหน มีใครอีกอะของเธอเอามาตรงนี้หมดเลยเหรอ
ของเธอ ของเธออีกเปล่า
เนี่ยเขาแจก
โอ้ย
เอาอันนี้เอาไวหมดเลยไวเอามาหมดเลย
เล่าอีกแล้ว
เรื่องเพลงก่อนนะ
พี่จอยจะเอาเป็นแผงหรือเป็นคู่
เพลงมีเพลงก่อน
จะเอาเป็นคู่หรือเอาเป็นแผง
นะ
เอาแค่นี้ก่อนต้องบอก
เอาเป็นไปตอน
มีคนเยอะมาก
อ่ะ 5 4 3 2เอา
ยินกันเนี่ย
สองหนุ่มวันนี้มาร่วมใน entertain ครับความรู้สึกก่อนดีกว่าครับเป็นยังไงบ้าง
โอ้
อ่ะ
ตื่นเต้นทุกครั้งครับที่มาร่วมงาน award แล้วก็ ดีใจกับแฟนๆทุกศิลปินด้วยครับผมที่มาวันนี้แล้วก็เจอพวกเราแบบหลายท่านมากก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนฮะ
เกือบทุกปีเลยเนาะที่เรามาร่วมปีนี้ความยิ่งใหญ่มันมากขึ้นกว่าเดิมไหมครับ
ใช่ครับ
มันมีระยะการเสนอชื่อ
ปีนี้ก็ หนูกับเฮียมีเข้าชิงรางวัลด้วยครับ ก็วันนี้มาลุ้นมากๆเลยครับว่าพวกเราจะได้หรือเปล่า
ในทุกปีเลยที่เราได้รับการเสนอเป็นคู่จิ้นยอดนิยมความรู้สึกเราเป็นไงบ้างนุนิว
ก็ดีใจที่แบบแฟนๆยังอยู่กับซีนุนิวยังอยู่กับพวกเราจนถึงวันนี้ครับ ก็ เวลามีงานโหวตแฟนๆก็จะโหวตให้ตลอดเลย งานนี้ก็เช่นกันครับวันนี้ก็รอลุ้น
ตลอดระยะเวลาหลายปีที่อยู่กับแฟนคลับเป็นไงบ้างนุนิวที่มันแบบว่ายังไม่เคยยอมทิ้งซีกับนุนิวไปเลย
มันอิ่มอกอิ่มใจครับแบบเหมือนผมมาก็กลัวว่าวันหนึ่งแฟนๆจะแบบเบื่อเราหรือเปล่าแล้วเขาจะทิ้งเราไปหรือเปล่า ก็ขอบคุณครับที่ยังไม่ทิ้งกันนะครับ
ครับผม
วันนี้แฟนๆก็มาหาเยอะแยะเลย
ใช่
พี่ซีเป็นไงบ้าง
โอ้ต้องรู้สึกดีใจมากครับอย่างที่เคยบอกไปว่า มันก็ผ่านระยะเวลามานานมากขอบคุณทุกคนที่แบบคอย support และร่วมโหวตแล้วก็ support ทุกผลงานไม่ว่าจะเดี่ยวของเฮียของหนูแล้วก็คู่ของเรานะครับผมก็น่ารักแล้วก็อบอุ่นใจมากครับผมวันนี้ก็รู้สึกแบบอบอุ่นใจมากที่แบบว่าทุกคนมาหาพวกเราด้วยแล้วก็มาหาเด็กดูมันดีนะครับดีใจอยู่แล้วครับ
กับหลายสิ่งหลายอย่างที่แฟนคลับรอคอยเป็นอย่างมากเลยคือผลงานคู่เรื่องต่อไปที่กำลังรอเมื่อไหร่จะได้สักทีได้ดูสักที
ปีนี้แหละฮะ <laughs> ปีนี้แหละฮะ
ใช่ครับก็ ตอนนี้ก็ใกล้เปิดกล้องแล้วครับ เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอแต่ว่า เรื่อง Survivor ก็ใกล้ปิดกล้องแล้ว
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
ทีเนี้ย หลายคนบอกว่า มันเวลามันขยับขยับขยับมาเรื่อยๆหลายหลายครั้งแล้วครั้งนี้จะแน่นอนไหม
โอ้ครั้งนี้แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> ครั้งนี้แน่นอน
ใช่อยากให้ทุกคนรอก่อนเพราะว่า ผลงานชิ้นนี้มันมี process หลายอย่างมากฮะมันอาจจะติดขัดตรงนู้นตรงนี้แต่ทุกคนเชื่อว่า ทีมงานเบื้องหลังจะทำให้มันออกมาดีที่สุดครับผม
แม่เปลี่ยนแล้วนะ โอเคขออนุญาตถามเรื่องพี่ซีค่ะล่าสุดที่โพสต์ที่เรื่อง
พี่ซีโพส
fake news ในทวิตใช่ไหมคะโดนเรื่อง fake news อะไรอันนั้น
อ่า
เกิดอะไรขึ้นครับพี่ซีค่ะ
โอ้ยจริงๆก็มีหลายเรื่องเป็นเรื่องเดิมๆครับผมแต่เราจริงๆเราก็เคยพูดไปบ้างแล้วครับผมแต่เรารู้สึกว่า
อ่า
เรามันก็ห้ามไม่ได้มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกคนจริงๆอ่ะเออแค่เรารู้สึกว่าไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนหรือลำบากและจริงๆเราก็อยากมีเพื่อนมีพี่มีน้องบ้างนะเราทำงานเราก็แบบว่าเราไม่ได้อยู่แต่บ้านตัวเองอ่ะเราไปทำงานเราก็เจอศิลปินคนใหม่หรือว่าเพื่อนร่วมงานใหม่หรือว่าทีมงานใหม่ๆก็ enjoy ก็ไม่อยากให้แบบว่าการทำงานร่วมกันทำให้คนอื่นเกิดปัญหาและอึดอัด
อืม
เพราะทุกคนก็เก่งเหมือนกันเพราะทุกคนที่เจอปัญหาผมถามแล้วว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้โอเคใช่ไหมอะไรเงี้ยเราก็ถามแบบทุกคนเลยครับผมว่าเขาว่าโอเคแต่สิ่งมันคำว่าโอเคมันก็คือไม่อยากให้มันเกิดนึกออกไหมครับแต่เขาก็แบบว่าเออมีผลกระทบอะไรไม่ดีไหมอะไรเงี้ยเขาก็ไม่อยากแบบว่าทำให้เรามีผลกระทบไม่ดีตัวผมเองก็ไม่อยากสร้างปัญหาเป็นผลกระทบให้ใครไม่ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
ซึ่งมันเกิดจากบุคคลแค่เพียงเล็กน้อยแต่มันก็กระทบกระเทือนจิตใจของพี่ซี
จริงๆผมว่าทุกคนของผมเองแล้วก็ของตัวของบุคคลที่3 4 5ด้วยครับแล้วก็ มันเป็นเรื่องแบบนานมากแล้วเรื่องใหม่มันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆครับ
ที่ตัดสินใจโพสต์เพราะว่า มันอึดอัดใช่ไหมครับพี่ซีถึงอยากจะแบบระบายบ้างอย่างเงี้ย
จริงๆเราเชื่อเหมือนกันนะว่า อึดอัดไหมมันก็อึดอัดบ้างอยู่แล้วครับผมแต่เรารู้สึกว่า มันก็ control ใครไม่ได้หรอกแต่เราอยากจะพูดในความเป็นจริงว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะมันคืออย่างนี้แล้วก็อยากให้แบบคนไม่มากก็น้อยเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่มัน ไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าเป็นคนอื่นมันก็มีสิ่งพวกนี้อยู่แล้วครับยังไงก็อยากให้แบบว่า พูดกันดีๆแล้วแหละแบบไม่ได้มีปัญหาคือมันคือการร่วมงาน
นุนิวฮิวใจเฮียยังไงบ้างครับ
ฮีลใจยังไงบ้างเหรอจริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นหลายรอบแล้วครับก็ไม่สบายใจทุกครั้งที่เกิดขึ้นก็ ฮีลใจยังไงเหรอเราก็อยู่ตรงนี้แหละ หนูก็เป็นหนูตรงนี้แหละครับก็น่าจะฮีลใจให้เฮียได้บ้างในแต่ละวัน
แต่ในสิ่งที่พี่นิวโพสต์ไปแฟนคลับหลายคนรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและควรจะให้พื้นที่กับศิลปินเราอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงที่เขาเข้าใจในบางแฟนคลับบางส่วน
โหจริงๆจริงๆมันผมว่ามันควรต้องเป็นอย่างนั้นฮะเพราะว่าในพื้นที่การทำงานแต่ละคนก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวครับผมเราก็อยากทำให้ทุกคนแบบว่าเข้าใจว่ามัน คือความเป็นจริงอ่ะที่เราต้องแบบว่า มันเป็นอย่างเงี้ยเออไม่งั้นผมก็จะอยู่กับพี่อยู่ในกรอบไม่ได้เจอคนนู่นนี่นั่นแล้วก็เจอความสามารถใหม่ๆหรือว่าการทำงานใหม่ๆเพื่อเป็นพัฒนา skill ตัวเองก็ตามแต่อะไรเงี้ยครับ
ณตอนนี้สภาพจิตใจพี่ซีเองดีขึ้นหรือยังคะ
ดีขึ้นแล้วครับดีขึ้นแล้วครับผม
เออ
จริงๆก็ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เครียดหนักขนาดนั้นแต่แค่อยาก
เออ
บอกให้ทุกคนรู้ครับผม
เออทางค่ายมีส่วนช่วยจัดการเรื่องนี้ยังไงบ้างครับพี่ซีค่ะ
ก็มีครับก็มีที่จริงเราคุยกับค่ายตลอดครับผมแล้วก็ได้คุยกับพี่ออฟผู้จัดตลอดแล้วคุยกับทางกฎหมายตลอดว่าไหนที่มันสามารถจัดการได้อันไหนจัดการไม่ได้แต่เราก็จะหาวิธีทางที่จะจัดการให้มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเรื่องราวพวกนี้มันมาถึงโดยตรงกับตัวพี่ซีเลย
จริงๆผมว่ามี หลายๆคนก็มีนะไม่ใช่แค่ตัวผมในตัวเด็กค่ายคนอื่นเองก็มีประปรายครับผมใช่
ให้สัมภาษณ์อยู่นะครับได้นะ
ก็คือแค่พอบอกไปทุกคนก็เริ่มเข้าใจ
ผมหวังว่า ผมเชื่อว่ามันไม่ได้เข้าใจหมดหรอกแต่หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมครับผม
อันนี้คือเจตนาของเรา
ใช่ครับมันคือสัจธรรม มันคือ
อ่ะ
มนุษย์จริงๆ
มานุนิวนิดนึงคอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นของเรา
อ๋อใช่ครับ ก็ นุนิวกำลังจะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกอย่างเป็นทางการนะครับ ชื่อคอนเสิร์ตว่านุนิว First Concert Dream Catcher ครับ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ 10 กับ 11 สิงหาคมที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ ก็จะเปิดขายบัตรวันที่ 22 มิถุนายนครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้มันมีความสำคัญยังไงสำหรับนุนิวว่าเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ คิดว่าเป็นแบบงานที่ยิ่งใหญ่มากๆของชีวิตผมเลยครับ เป็นแบบ คอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกอ่ะ ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสเด็กตัวน้อยๆจะได้มีโอกาสไปยืนอยู่บน Impact คนเดียวครับ
ไม่น้อยแล้วโตแล้วหนูไม่น้อยแล้วโตขึ้นมา
น้อยอยู่หนูตัวนิด ตัวเล็ก
โตขึ้นมาแล้ว
อย่างที่ผ่านมาก็ได้มีโอกาสขึ้น Impact มาบ้างครับครั้งหนึ่งกับค่ายดูมันดิแต่ว่าครั้งนี้ก็คนเดียวครับ ก็จะพยายามโฮเวทีให้อยู่แต่คิดว่าคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยคุ้มกับคนดูแน่นอนครับ เพราะว่า list เพลงที่ list มาก็คิดว่าเซอร์ไพรส์คนดูแล้วก็บวกกับเรื่อง guest ด้วย guest มีหลายท่านมากๆ ก็มี
เก่งจริง
แซวๆกันอยู่เพราะว่า guest แบบ ค่าตัว guest คือเปิดเพิ่มได้อีกรอบนึงเลย
เออ
เพราะว่าหลายท่านมาก
แต่เฮียก็ support มากแอบเป็นสปอนเซอร์ให้ด้วย
ใช่ครับ มีสปอนเซอร์ซูเปอร์ซันอยู่ในโปสเตอร์แล้วครับเรียบร้อย ขอบคุณสปอนเซอร์
ทำไมที่เราตัดสินใจเป็นสปอนเซอร์ให้
ที่ใจดี
อะไรนะ
นุนิว
เออเพราะว่าพี่ซีพูดว่า
ไม่ตอน
วันนี้น้องนิวอยากได้อะไรเดี๋ยวพี่จะจัดให้ในคอนเสิร์ต
ใช่
จริงๆเราก็อยากสนับสนุนหนูอยู่แล้วแล้วเรามีแบรนด์ของเราก็แต่ขึ้นซีพฤกษ์ก็แปลก
เออ
ซีพฤกษ์มันก็น่าจะแปลกก็เป็น
ไม่แปลกทุกคนชิน
ขึ้นว่าซีพฤกษ์เป็นสปอนเซอร์
เออ
ก็เอาแบรนด์เราเข้าไปครับผมจริงๆก็รู้สึกดีใจมากแล้วก็หลายคนอาจจะคิดว่า เราไม่เสียแต่เราเสียครับผมปกติเหมือนสปอนเซอร์อื่นแต่ก็บอกก็ขอลดนิดนึงได้ไหมก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
นุนิวนะนุนิวถ้าเป็นไปได้อยากได้เฮียเป็นสปอนเซอร์หลักไหมครับ
อันนี้แล้วแต่เฮียเลยครับ
Presented by ซีพฤกษ์
<laughs>
มันจะต้องใช้เงินเยอะนะเฮีย
เลยเหรอ
เออพรีเซนเตอร์ไป
15 ล้านโอ้ยเป็น20 ล้านอะหนูคอนหนูอะ
ผมเหรอไม่รู้เหมือนกัน
เกิน10 ล้านชัวร์โบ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 
มันก็ไม่แปลกอะเพราะว่าสปอนเซอร์ขึ้นบนเวทีแล้วก็สปอนเซอร์ก็ขึ้นเวทีด้วย
สปอนเซอร์ท่านนี้เขา ได้สิทธิพิเศษเยอะนะครับ
เออ
อ่ะ
นอกจากจะ
เออ
มีชื่อแล้ว อาจจะได้ไปอยู่บนเวทีด้วย
อ๋อ
อะไรนะ
ไปนั่งอยู่บนเวทีด้วย
อาจจะได้อยู่บนเวทีด้วย
อ๋อ airtime จะเยอะเป็นพิเศษเหรอ
เออ
ก็เยอะ
คะ
แป๊บนึงจ่ายเท่าไหร่ทำไมเยอะจัง
ครับ
พอแล้วตอนนี้เจ็บคอมากสัมภาษณ์ไม่ได้แล้ว
เลยอ่ะ สิทธิพิเศษเยอะจังเลยอ่ะ
นอกจากจ่ายในคอนเสิร์ตมีจ่ายนอกรอบไปอีกหรือเปล่าอีกหรือเปล่าคะ
จริงๆ
นอกรอบเลยหนู
จริงๆนอกรอบก็มีบ้างประปรายครับมีเรื่อยๆครับรู้สึกว่าสปอนเซอร์เจ้านี้เขาแบบ ลงทุนกับเราเยอะมาก
เออ
เจ้านี้เป็นเจ้าที่ฮะไม่ใช่
คือเจ้า
เจ้าที่ อยู่ไม่ไปไหนไม่ใช่
โอเคพี่หนุ่มมีอะไรอีกเปล่า
ไม่มีแล้วเจ็บคอแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับให้นิดนึงฝากนิดนึงคอนเสิร์ตฝากตองฝากเมื่อไหร่อะไรยังไง
ครับก็ สำหรับ
น้องสาวที่น้องไปได้ด้วย
อีกนิดนึง
เราจังหวะของนิดนึงเราจังหวะของลูกไม่ไหวแล้ว
อีกนิดนึงครับ <laughs> ขอฝากคอนเสิร์ตรอบสุดท้ายครับก็คอนเสิร์ตนุนิวนะครับนุนิว First Concert Dream Catcher จะเปิดขายบัตรวันที่ 22 มิถุนายนนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สะดวกมาดูหน้างานในวันที่ 10 กับ 11 สิงหาคมก็มีแบบ live streaming ด้วย
ใช่ครับผม
จากที่ Impact 2 รอบนะครับใครมาได้ก็อยากให้มานะ
ใช่รับรองว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนทุกคน สิ่งคอนเสิร์ตครั้งแรกของหนูต้องเป็นสิ่งที่น่าจดจำที่สุดในชีวิตฮะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ยเหนื่อย
โอ้ เหนื่อยกว่าร้องเพลงอีก ดู จบแล้วครับ